ทำลาบกินกันครับเพื่อนๆนี่ เครื่องปรุงสูตรสำเร็จครับ ตาจะประมาณนี้ครับ ใส่ข้าวคั่วครับ
ใส่เยอะเกินข้าวคั่ว
ง่ายดีฮะง่ายดีไม่เยอะหรอก ใส่ผักครับนี่ที่หั่นไว้แล้ว มีพริกซอยในนี้ด้วยนะ เสร็จเรียบร้อย